แหลมเฟี้ยวเลยพี่แล้วดัง
แด่พบกับความน่ากลัวทั้งหมดนี้ได้ที่งาน The Shock เล่าเล่นหลอน ที่ Seacon Square Hall ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้กันเลยครับ ซึ่งในงานก็จะมีการจัดนิทรรศการของ The Shock ที่นำโดยพี่ป๋องกพลครับ มีเวทีสำหรับเล่าเรื่องหลอนสดๆกันเลยครับ และแน่นอนครับว่ามีผีให้เราสามารถมาถ่ายรูปด้วยได้ครับ ไฮไลท์หลักของงานนี้ก็คือมีบ้านผีสิงถึง ห้า หลังกันเลยครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เคยหลอนมาแล้วใน The Shock ครับ ไม่ว่าจะเป็นสยองไร่อ้อย บ้านมือสอง โรงหนังขังวิญญาณ ห้องดับจิต และกดหลอนโรงแรมเฮี้ยนครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาซื้อบัตรได้เลยนะครับ ที่หน้างานหรือจะจองที่ Ticketmelon ก็ได้ครับ บอกเลยครับว่าแนะนำให้เหมาทั้ง ห้า บ้านเลยนะครับ เพราะสนุกและหลอนน่ากลัวมากจริงๆครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย